มาครับ Shopee Candy ด่านที่ 1112 นะครับผม 20 บล็อกทึบกับ 58 ไอเทมเยลลี่ให้มา 24 move ว้าว จัดก่อนเลยนะครับกงจักรหลากสีมา ทำลาย candy ที่ติดกับบล็อกทึบไปก่อนนะครับ เพิ่มจำนวนของ candy แล้วก็ขยายพันธุ์ไอเทมเยลลี่ไปด้วยในตัวจรวดมา โอ้โห เอาระเบิดมา mix กับกงจักรหลากสีดีกว่านะครับ รู้เรื่อง เราจะพึ่งพาปลาน้อยได้ไหม ถ้าเอา ปลาน้อยกระเบิดไปนะครับ ดูจะวิ่งไปไหนลองดูสิ นั่นไงกูว่าแล้ว ทำไมต้องมาทำลายกงจักรหลากสีด้วย จัดใหม่ก็ได้ ปลาน้อยพึ่งพายากนะครับ เอา ลองอีกทีหนึ่ง โชคดีไป ไม่โดนกงจักรหลากสี เหลือ 13 มูฟนะครับตอนนี้ 5 มูฟที่เหลือนะครับ ติดอยู่อีก 14 ไอเทมเยลลี่ จริงๆ แค่นี้เราก็น่าจะผ่านแล้วนะครับ 2 มูฟที่เหลือ เรียบร้อย ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งติดตาม และคอมเมนต์ให้กำลังใจกันด้วยนะครับ ดาวเดียวอีกแล้ว ปวดใจ